สวัสดีครับ ผมไอ A-Car Premium วันนี้นะครับ ผมเพิ่งรับรถ SUV ไมล์น้อยที่สุดในตลาดเข้ามา 1 คันนะครับ ไมล์แค่ 70,000 กว่าโล เดี๋ยวไปรับชมกันครับว่ามันคือรถรุ่นอะไร ไปดูกันครับ ก็คือเจ้านี่เลย BMW X3 นะครับ 20D รถปี 2016 นะครับ มือแรกมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง และที่สำคัญผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ ไมล์แท้นะครับ ผมรับประกัน1,000,000%ว่าไม่มีการกรอไมล์ใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวบอดี้สวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ คันนี้ service ทุกๆหมื่นกิโล ผมมีใบรายการ service นะครับ ตั้งแต่ 1 กิโลแรกจนถึงระยะทางปัจจุบัน ล่าสุดเพิ่งเช็คระยะ 70,000 โลมานะครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูรอบรถคร่าวๆกันนะครับ ว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหนไปรับชมกันครับ ออปชั่นคันนี้จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รับประกันว่าคันนี้คือ X3 ที่ไมล์น้อยที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับ และคันนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เป็นของยี่ห้อมิชลิน ไมล์น้อยที่สุดในตลาด ราคาก็แพงที่สุดในตลาดเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถยกหูโทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์มาคุยกันได้ เพื่อสอบถามรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้ที่ไลน์แอด A Car Premium นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ